พิซซ่าดีดาดูถ้าไปเที่ยวอันนี้ที่ไหนอ่ะ เขา
ตรงทางเข้าจะเป็นถนนมีน้ำไหลผ่านด้วยนะครับ แปลว่ามาถูกทางแล้ว ลุยขึ้นไปเลยครับ บรรยากาศดีเพลงเพราะมากๆน้องพิซซ่าเต้นกระจาย มาปั๊บกันทำไมท่านี้ทำท่านี้กันแม่ถ่ายรูป
ทำอะไรครับ ชนแก้ว ว้าว
เมนูที่ป๊าป๊ากับแม่แป้งต้องมากินที่นี่คือต้มยำปลาหมึกน้ำดำเมนูนี้เลยครับ เราเดินสะพานสีแดงไหม จ้ะ
ไปพิซซ่าไปเดินสะพานสีแดงไป ว้าวบ๊ายบายพิซซ่าบ๊ายบาย
ไปแม่สิ
บ๊ายบาย โอ้ยส้มจี๊ดออกลูกด้วยปะ นั่นน่ะที่เธอเดินผ่านไปนะ
บรรยากาศดีเห็นภูเขาด้วย
สวยมากเลย จิ๊บจิ๊บ
มีกรงนกขนาดไหน
ว้าว เธอมุมนี้ก็น่าถ่ายรูป
ขอบคุณที่รับชมวันนี้ต้องสร้างเลยนะ <laughs>